สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาเต้นกันแล้วกับพี่เอม พี่ฟ้า พี่แป้ง นักเต้นเท้าไฟ มาเริ่มที่ท่า warm up กันก่อนเลยหนึ่งสองสาม ปูไต่ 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 และปูไต่ ท่าเต้นในวันนี้นะคะเด็กๆ เป็นท่าเต้นเกี่ยวกับคำว่าโอโซน อะไรทำลายโอโซนบ้าง เรามาดูกันค่ะ หนึ่งสองสามจรวดเครื่องบิน จรวดเครื่องบิน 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 ปล่อยจรวดทีหรือว่านั่งเครื่องบินทีนะคะ ก็จะมีการปล่อยควันทำลายชั้นบรรยากาศค่ะ หนึ่งสองสามควันพิษทำลายโอโซน ควันพิษทำลายโอโซน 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 ควันพิษต่างๆที่เราปล่อยออกนะคะ มันก็จะทำลายโอโซนค่ะ มาดูท่าที่สามกันเลยค่ะเด็กๆ หนึ่งสองสามแสงอาทิตย์ร้อนแรง แสงอาทิตย์ร้อนแรง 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 เมื่อโอโซนถูกทำลายก็จะร้อนอย่างนี้แหละค่ะ มาเต้นสามท่าพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ หนึ่งสองสามปูไต่ ปูไต่ ปูไต่ และปูไต่จรวดเครื่องบิน จรวดเครื่องบิน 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 ควันพิษทำลายโอโซน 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 แสงอาทิตย์ร้อนแรง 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 ปูไต่ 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 และปูไต่ เด็กๆ คะ เราต้องช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ อากาศจะได้ดีๆค่ะ ไว้มาเต้นกันใหม่ค่ะ